อู้วันนี้อากาศดีมากเลยจ้ะเพื่อนจ๋า วันนี้วันที่ สิบหก มีนา เมื่อวานวันที่ สิบห้าไอหิมะตกหนักจ้ะ ดูเพื่อนๆจ๋าดูวันนี้ ดูอากาศวันนี้ดิ ท้องฟ้าแจ่มใสมากมาย อากาศดีงาม ดูท้องฟ้าสีฟ้าแม่น้ำ น้ำเย็น สิบน่าจะสิบกว่าองศาจ้ะเพื่อนจ๋า อากาศดีงามมากจ้ะวันนี้ วันนี้วันที่ สิบหก มีนาจ้ะ คือ คนออกมาเดินเยอะมากเลยจ้ะ อากาศดีๆ คนก็จะรีบออกจากบ้านจ้ะเพื่อนจ๋าเนี่ย เนาะ เมื่อวานตรงนี้ Saosurin ถ่ายก็หิมะก็ตกหนักจ้ะ หิมะฝนนะนะ ละลายหมดแล้วจ้ะ เป็นหิมะฝนเป็นน้ำน้ำอ่ะ นี่จ้ะ ธรรมชาติสวยงามจ้ะ แดดก็ดีจ้ะ เนาะเพื่อนจ๋า อากาศดี โน่นข้างบนเขายังมีหิมะอยู่เห็นไหม ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Saosurin ด้วยนะคะ เนาะ สวัสดีค่ะ